เดี๋ยวเราจะพาไปดูสถานที่ปล่อยปลาของของเพจเรานะคะ ถ้าแบบว่าไม่เสียค่าจัดส่งก็จะมีที่วัดท่าวัดเทวราช แล้วก็วัดราชา เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปดูที่วัดเทวราชก่อนค่ะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เหมือนการทำบุญปีใหม่ <laughs> ปลาตัวใหญ่มาก อะค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศการปล่อยปลาที่วัดราชานะคะ ก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่เราสามารถมาจัดส่งได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ท่าวัดก็จะเงียบสงบมากๆเลย ก็จะต่างกับวัดเทวราชนิดหน่อย วัดเทวราชจะคึกคื้น ก็จะมีคนปล่อยเยอะนะคะ ที่นี่ก็จะเงียบสงบสามารถอธิษฐานจิตเอ่อได้ไม่มีใครขัดขวาง <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางร้านเราก็นำมาส่งปลาเพื่อปล่อยที่วัดราชานะคะ ใกล้นิดเดียวเองค่ะ วันนี้เราก็จะปล่อยปลาดุกไซส์ใหญ่ ปลาจูบที่ช่วยเรื่องความรัก แล้วก็มีปลานิลปลาดุกหน้าเขียงนะคะ จะเป็นไซส์แม่พันธุ์ทำปลาดุกฟู วันนี้ก็ช่วยมาสองตัวนะคะ อันนี้ค่ะ เตรียมเอามาใส่กะละมังที่นี่เลย ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ๆ มันก็จะมีปลานิลวันนี้มีปล่อยปลานิลปลาดุกปลาจูบที่ช่วยเรื่องความรักทั้งหมด
เอา ปลาจุบลงไปเทเลยนะ
อืม
ใส่เลย
ใส่อันเดียวกัน
ใส่เลยเดียวกันดี
เอ๊ะ
จะเห็นหรือเปล่า
เจ๊ เจ๊เจ๊พูดเรื่องความรักนะ เหมือนทำบุญ อ่ะปล่อย แบบลูกจับ มา อ่ะเจ๊ โอ้ยตัวใหญ่มากเลย ว้ายน้องไป อยู่ดีมีบุญนะลูกนะ หมดยัง ดูปลาจูบดิ ไม่กิน นี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศของอ่าท่าวัดราชานะคะ ก็จะปล่อยแบบนี้ อธิษฐานไม่มีใครเลย มีเราคนเดียว ขอบคุณค่ะ ขอขออนุโมทนาบุญให้ลูกเพจมีแต่ความสุขความเจริญในปีใหม่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ